สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ มาเจอกับเจนอีกแล้วนะคะ คือวันนี้ เป็นเงินค่า YouTube ออกหนึ่งเดือน ครบหนึ่งเดือนพอดีค่ะ และค่า YouTube ออกแต่หนูก็ไม่รู้ว่าจะได้เท่าไหร่ แล้วพี่ม็อก จะใส่ซองมาให้ หนูก็ยังไม่รู้ คือจะมารู้พร้อมพร้อมกันทุกคนหนูจะแกะนะคะ และหนูก็ขอบคุณสำหรับทุกคนนะคะ ที่ได้เข้ามาให้กำลังใจและให้เข้ามาดูคลิปตั้งแต่เจนไปมหาลัยครั้งแรก จนถึงวันนี้ก็ครบหนึ่งเดือนพอดี ก็เป็นหนูทำมาได้เดือนเดือนนี้ทำมาได้เจ็ดคลิป เอาลงไปเจ็ดคลิปก็เป็น มีมีสองคลิปที่ ที่คนดูเยอะก็คือคลิปที่หนึ่งที่หนูไปมหาลัยก็ดูคนดูประมาณสองแสน สองแสนสาม และคลิปที่สองที่หนู คิว แอนด์ เอ ค่ะ หนูก็ มีคนดูเยอะมาก หกแสนสามหมื่น ค่ะ เยอะมาก คลิปนั้นเป็นคลิปที่แบบ เยอะสุดในที่หนูทำมา สิบสอง อี พี แต่เดือนนี้จะตัดที่ อี พี เจ็ด ค่ะ คือ เจ็ด คลิป รายได้ก็จะเป็นแบบหลักๆ ก็จะอยู่ที่ สอง คลิปนั้น จริงๆ YouTube เขาจะจ่ายเป็นเดือนค่ะ ก็คือเดือนเดือนกรกฎาที่หนูทำหนึ่งกรกฎาที่หนูไปไปเรียนใช่ไหมคะ แล้วก็จะรวมรวมทั้งหมดนะคะ เจ็ด คลิปที่หนูได้เอาลงไปก็จะมารวมแล้วก็มาจ่ายในเดือนสิงหา เดือนสิงหานี้ก็ออกประมาณ ยี่สิบสอง สิงหา คือตอนคือตอนแรกๆหนูก็ไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับ YouTube เลย คือแบบเขาจ่ายเงินยังไงเขาให้ยังไงเป็นเดือนหรือว่าคลิปนึงมันได้กี่บาทกี่ได้เท่าไหร่อย่างเงี้ย หนูก็ไม่รู้เลยตอนตอนที่หนูลงลงคลิปไปครั้งแรกก็เลยแบบคุณอาก็ได้มาเล่าให้หนูฟังว่าได้อย่างนี้นะแบบ หนึ่งเดือน YouTube อาจจะรวมรวมแล้วก็มาจ่ายให้เราจนครบแบบหนึ่งเดือน แต่เขาจะจ่ายก็ต่อเมื่อแบบ จะจ่ายเป็นเงินเงินดอลลาร์เงินดอลลาร์ต้องให้ถึงหนึ่งร้อยดอลลาร์เขาถึงจะจะส่งมาให้เราได้ แต่ถ้าเราทำไม่ถึงก็ ก็จะแบบว่าจะรวมรวมไปเป็นเดือนอื่นอะไรประมาณนี้ค่ะ และคือวันนี้ก็เป็นครบหนึ่งเดือนพอดีที่หนูได้ทำ YouTube ไป ก็คือหนูทำตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคมจนถึง วันนี้ก็ยี่สิบสองสิงหานะคะ ก็คือ ของหนูเป็นคลิปของหนูที่ ที่เป็นเดือนเดือนกรกฎาคมตั้งแต่เดือนกรกฎาคมก็จะมาจ่ายเป็นเดือนสิงหา จากเดือนกรกฎาคมเป็นเดือนสิงหา ก็รวมประมาณเจ็ดคลิป ที่เขาตัดตัดยอดในในเดือนเดือนกรกฎานะคะเขาก็จะตัดตัดมาเป็นเดือนสิงหาจ่ายเป็นเดือนสิงหา ก็จะมีอยู่ประมาณถึง อี พี เจ็ด ถึง อี พี เจ็ด แต่ถ้าอันคนดูเยอะๆก็จะมีสอง อี พี คือ อี พี อี พี หนึ่ง กับ อี พี สอง แล้วก็หนูก็ยังไม่รู้ว่าได้เท่าไหร่ คือพี่มอก็จะเอามาให้ในในวันนี้ก็คือจะมารู้กับทุกคนเนี่ยค่ะ ค่ะ และนี่ก็ได้รับมาแล้วนะคะ ก็มารู้คือเจนก็ยังไม่รู้ว่ารายได้เท่าไหร่ ฉีกเลยนะคะ เท
เอาเราเราดึงออกมาดิไหนนับสิ
น
นับให้คนดูสิมีเท่าไหร่
เท น สอง
นับให้ได้ยินสิคะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดพันโอ้ my god หนูก็ไม่รู้เลยนะคะว่ามีแบบว่า หนูจะแบบ ทำคลิปออกมาแล้วแบบได้ตังค์ขนาดนี้คือหนูไม่คิดเลยว่าแบบ จะวันหนึ่งจะได้มาทำคลิปแล้วแบบจะได้เงินโดยที่แบบว่า ไม่ได้คิดล่วงหน้าว่าหนูต้องได้ตังค์เป็นเดือนอะไรประมาณนี้ค่ะ รายได้จาก YouTube มันก็เยอะสำหรับหนูมากเลยนะคะเนี่ย จริงๆอ่ะมันเป็นแบบว่าเงินก็อีกส่วนหนึ่งแต่ความรู้ที่หนูได้จาก YouTube ที่หนูได้ลงไปมันก็แบบเป็น ความภาคภูมิใจและก็อีกส่วนหนึ่งก็คือคำแนะนำจากลุงป้าน้าอาทุกคนที่ให้คำแนะนำกับเจนมันแบบประเมินมูลค่าไม่ได้เลยสำหรับเจนก็คือ การที่ ทุกคนเข้ามาคอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจเจนอะตั้งแต่เจนเข้ามหาลัยแรกๆคือเจนก็รู้อ่านและรู้สึกซาบซึ้งมากเจนรู้สึกดีใจที่ทุกคนแบบ เอ็นดูและแบบเป็นกำลังใจให้เจนมาตลอดนะคะและเงินที่ได้มานี้ก็ได้คุยกับคุณอาว่า ก็ได้ปรึกษากับคุณอาว่าหนึ่งก็จะแบบจะเราจะเอาเงินไปทำอะไรประมาณนี้ค่ะจะเอาเงินไปทำอะไรคือ อีกอีกส่วนหนึ่งก็จะแบบเป็นเป็นค่าค่าเรียนค่าแบบ ค่าใช้จ่ายในมหาลัยอะไรประมาณนี้ค่ะเล็กๆน้อยๆและอีกส่วนหนึ่งหนูก็คิดว่าจะทำอะไรตอบแทน ให้กับทุกคนที่เข้ามาดูมาดูคลิปและติดตามเจนมาตลอดก็อย่าลืมติดตามนะคะว่าเจนจะมีอะไรมาให้ทุกคนได้ดูอีกหนูก็เป็นคลิปที่เป็นเป็นผลงานที่หนูทำและหนูตั้งใจมากเพื่อจะให้ทุกคนแบบ ให้ทุกคนมีความสุขในการที่แบบดูคลิปของหนูดูผลงานของหนูในชิ้นที่หนูทำเป็นพิเศษเป็นทำขึ้นมาแบบพิเศษมากเลยนะคะเพื่อจะให้ทุกคนแบบ มีความสุขและก็อย่าลืมติดตามและเป็นกำลังใจให้เจนต่อไปด้วยนะคะน่าจะประมาณ เร็วๆนี้น่าจะในเดือนนี้แต่น่าจะเป็นประมาณท้ายๆเดือนก็อย่าลืมติดตามและเป็นกำลังใจให้เจนด้วยนะคะสำหรับวันนี้เจนก็ขอลาไปก่อนนะคะไว้พบกันใหม่โอกาสหน้านะคะสวัสดีค่ะ